โอเคครับทุกคน CEO Nothing ยืนยัน Phone 3 มาไตรมาส 3 ปีนี้ พร้อมเผยข้อมูล CMF Phone 2 Pro เตรียมเปิดตัว 28 เมษายน จับตากลยุทธ์การส่งออกจากอินเดีย CMF Phone 2 Pro จัดเต็มกล้อง 50 ล้าน เลนส์เทเลซูม 2 เท่า ครั้งแรกในกลุ่มราคานี้ครับ สเปคคล้าย 3A แต่ถูกกว่า ด้าน Moto Edge 60 หลุดจอ pOLED 120 Hz ชิป Dimensity 7300 Moto Edge 60 กล้องคู่ 50 ล้าน แบตอึดแถมชาร์จ 68 วัตต์ ทนนาน ลือเปิดตัว 24 เมษายน ฟาก nubia Z70S Ultra Photographer Edition มา 28 เมษายนนี้ พร้อมกล้องใต้จอด้วยครับ เช่นเคยเพื่อนๆ ผมขอเวลา 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ ข่าวการยืนยันจาก CEO ของ Nothing โดยตรงเกี่ยวกับ Nothing Phone 3 ที่หลายคนรอคอย ผ่านช่วงตอบคำถามบนแพลตฟอร์ม X ประธาน Nothing ได้ระบุช่วงเวลาเปิดตัว สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ครับ ที่ติดตามแนวทางอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้ ช่วงเวลาที่ระบุคือไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 การประกาศจาก Carl Pei เองนี้ ถือเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดณตอนนี้ครับเกี่ยวกับกำหนดการเปิดตัวทำให้ข่าวลือก่อนหน้านี้เงียบลง ความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวนี้สูงมาก กรอบเวลาไตรมาส 3 ปี 2025 สอดคล้องกับประวัติการเปิดตัวมือถือรุ่นหลักๆก่อนหน้านี้ของบริษัทพอดีครับ ทั้ง Nothing Phone รุ่นแรกและ Phone 2 ต่างก็เปิดตัวในเดือนกรกฎาคม ชี้ว่ารุ่นที่ 3 ก็น่าเดินตามรอยรุ่นพี่ ก่อนที่ Nothing Phone 3 จะมาถึงในปีนี้ ก็มีอุปกรณ์อื่นๆเปิดตัวมาก่อนครับ โดย Phone 3 เองจะเปิดตัวตามหลัง Nothing Phone 3A และ 3A Pro ซึ่งเป็นการขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัทให้กว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้ความสนใจพุ่งเป้าไปที่การเปิดตัวแบรนด์ลูกของ Nothing และ Nothing ก็ได้เผยภาพแรกของ CMF Phone 2 Pro ที่กำลังจะมา มือถือรุ่นนี้มาพร้อมรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนๆครับ CMF ถือเป็นสัญญาณการพัฒนาด้านดีไซน์ของแบรนด์ กาปฏิทินรอได้เลยครับ เพราะวันที่ 28 เมษายนนี้ Nothing วางแผนจัดงานเปิดตัวระดับโลก ซึ่งจะมีการให้ข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ต่างๆของ CMF Phone 2 Pro อย่างละเอียดครบถ้วนเป็นครั้งแรก ให้ทราบกันทั่วโลกอย่างเป็นทางการครับ ในช่วงตอบคำถามเดียวกัน CEO อย่าง Carl Pei ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นเศรษฐกิจ เมื่อถูกถามเรื่องภาษีที่อาจเกิดขึ้น และราคาที่สูงขึ้น เป่ยตอบชัดเจนว่าบริษัทกำลังพิจารณาเพิ่มการส่งออกจากอินเดียอย่างจริงจังนะครับ เพื่อรับมือสถานการณ์ การปรับเปลี่ยนมาตรฐานเชิงกลยุทธ์นี้ มีเป้าหมายเพื่อลดผลกระทบด้านต้นทุนที่อาจเกิดกับผู้บริโภค คำพูดของเป่ยสะท้อนแนวทางเชิงรุกในการรับมือกับความซับซ้อนทางการค้าโลก และการรักษาราคาที่แข่งขันได้ของสินค้า Nothing ที่วางขายทั่วโลก เป่ยยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับระยะเวลาพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วย เขาเล่าว่าการเปลี่ยนไอเดียเริ่มต้นให้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป โดยทั่วไปแล้ว Nothing จะใช้เวลาประมาณ 9-18 เดือน แต่ระยะเวลานี้อาจแตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของผลิตภัณฑ์นั้นๆครับ แม้จะยืนยันเวลาเปิดตัวแล้ว แต่ Nothing ก็ยังคงปิดปากเงียบเกี่ยวกับรายละเอียดสเปคของ Phone 3 ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับชิปเซ็ต หน่วยความจำ และสเปคฮาร์ดแวร์อื่นๆ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการณตอนนี้ครับ อย่างไรก็ตามด้วยกำหนดเปิดตัวที่อาจเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม 2025 ผู้สังเกตการณ์ในวงการคาดว่าข้อมูลหลุดที่น่าเชื่อถือและสเปคอย่างเป็นทางการจะปรากฏออกมาเร็วๆนี้ ส่วนราคาก็ยังคงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดเกี่ยวกับมันครับ เมื่อพิจารณาความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และผลกระทบทางภาษีที่อาจเกิดขึ้น ราคาประมาณ 700 เหรียญสำหรับ Nothing Phone 3 ก็ดูไม่น่าแปลกใจนัก แต่การตั้งราคาสูงเกิน 800 เหรียญดูไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะมีการแข่งขันสูงทำให้ Nothing ยังคงรักษาช่องว่างในตลาดของตัวเองได้ครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ขณะที่วันเปิดตัว CMF Phone 2 Pro ในวันที่ 28 เมษายนใกล้เข้ามา Nothing ก็ได้เปิดเผยรายละเอียดของระบบกล้องครับ กล้องหลักมีความละเอียด 50 ล้าน คู่กับเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ 1/1.57 นิ้ว ที่เคลมว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มราคานี้ เซ็นเซอร์ตัวหลักนี้มีความสามารถในการรับแสงที่ดีขึ้น เพื่อคุณภาพรูปถ่ายที่ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะในสภาพแสงน้อยที่ท้าทาย ข้างๆกันนั้นก็เป็นเซ็นเซอร์น่าประทับใจอีกตัว คือกล้อง telephoto 50 ล้าน เพิ่มความหลากหลายในการถ่ายภาพได้อย่างมาก กล้อง telephoto ตัวนี้มีความสามารถในการซูม optical 2 เท่า Nothing ชูจุดเด่นว่านี่จะเป็นการนำเลนส์ telephoto ซูม optical มาใช้เป็นครั้งแรกในกลุ่มราคาตลาดมือถือระดับนี้ที่น่าจะเป็นกลุ่มราคาประหยัดนะครับ และใกล้จะมีวางจำหน่ายในปัจจุบัน การพิจารณาสเปคที่เปิดเผยออกมา ช่วยให้นำไปเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ของ Nothing ที่มีอยู่โดยตรงครับ การผสมผสานกล้องหลัก 50 ล้าน telephoto 2x 50 ล้าน และ Ultra Wide 8 ล้านบน CMF Phone 2 Pro ฟังดูคุ้นเคยอย่างยิ่งสำหรับแฟนๆ Nothing ครับ อันที่จริงแล้วชุดกล้องนี้ดูเหมือนจะเหมือนกับกล้องที่ใช้ใน Nothing Phone 3A ที่วางขายอยู่แล้ว นี่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการใช้ฮาร์ดแวร์ร่วมกัน ระหว่างสาย product ต่างๆ แน่นอนว่าความคาดหวังในตลาดคือรุ่น CMF นี้จะมีราคาถูกกว่า แม้ใช้ฮาร์ดแวร์กล้องร่วมกัน แต่จุดแตกต่างสำคัญที่คาดหวังคือราคาครับ แบรนด์ CMF โดยทั่วไปมุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้บริโภคที่เน้นความคุ้มค่า ซึ่งหมายความว่า CMF Phone 2 Pro น่าจะมีราคาต่ำกว่า Nothing Phone 3A พอสมควร นอกเหนือจากเรื่องกล้องแล้ว สเปคหลักบางอย่างของ CMF Phone 2 Pro ก็ได้รับการยืนยันก่อนหน้านี้ เรารู้อยู่แล้วว่าอุปกรณ์นี้ใช้ชิปเซตจาก MediaTek เป็นขุมกำลัง โดยเป็นชิปเซต Dimensity 7300 Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองครับ ชิปตัวนี้ให้ความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและการประหยัดพลังงาน เหมาะสำหรับตลาดมือถือระดับกลางที่ CMF มักจะเน้น ส่วนประสิทธิภาพจริงและการใช้งานในชีวิตประจำวัน คงต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการปลายเดือนนี้ครับ ปิดท้ายรายละเอียดก่อนเปิดตัว Nothing ยืนยันของในกล่องสำหรับบางภูมิภาคแล้ว อย่างน้อยก็ในอินเดีย แพ็กเกจขายปลีกของ CMF Phone 2 Pro จะมีทั้งที่ชาร์จและเคสใสตัวธรรมดามาให้ในกล่องเลย เพื่อความสะดวกให้กับผู้ซื้ออย่างเราเลยครับ หันมาทางฝั่ง Motorola บ้างครับ ข้อมูลหลุดทำให้เราได้เห็นภาพคร่าวๆของสมาร์ทโฟน Edge 60 ที่กำลังจะมา หลังจากเปิดตัวรุ่น Edge 60 Fusion และ Stylus ไปแล้ว ก็มีภาพโปรโมทของรุ่น Edge 60 ปกติหลุดออกมา เผยสเปคฮาร์ดแวร์สำคัญก่อนเปิดตัว อุปกรณ์รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ pOLED ขนาดใหญ่ 6.7 นิ้ว หน้าจอเป็นแบบขอบโค้ง 4 ด้านหรือ Quad Curve เพื่อความสวยงามครับ มีความละเอียดคมชัด 1220 คูณ 2712 พิกเซล และมี refresh rate 120 Hz เพื่อการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหล ภายในตัวเครื่อง ข้อมูลหลุดชี้ไปที่ชิปเซ็ต Dimensity 7300 มีรายงานว่าชิปนี้ทำงานร่วมกับแรมที่ให้มาเยอะถึง 12 กิก และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในมากถึง 512 กิก ซึ่งบ่งบอกถึงศักยภาพด้านประสิทธิภาพที่น่าจะแข็งแกร่งเลยทีเดียว ข้อมูลที่หลุดออกมายังให้รายละเอียดความสามารถด้านกล้องของ Motorola Edge 60 ด้วยครับ มันมาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูง 50 ล้าน โดยใช้เซ็นเซอร์ Lytia LYT-700C ตัวขั้นสูงของ Sony ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการเก็บรายละเอียดภาพได้ดีในสภาพแสงต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความละเอียดของกล้องหลัก กล้องหน้าสำหรับเซลฟี่ก็ระบุว่าเป็น 50 ล้านเช่นกัน ส่วนพลังงานมาจากแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,200 มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งให้การใช้งานที่ยาวนานขึ้นระหว่างการชาร์จแต่ละครั้งสำหรับผู้ใช้งานมือถือหนักๆ เสริมความจุแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ Motorola Edge 60 รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วครับ สเปคระบุว่ารองรับการชาร์จแบบมีสายรวดเร็วถึง 68 วัตต์ ทำให้สามารถเติมพลังงานได้อย่างรวดเร็วเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด ลดเวลาที่ต้องรอการชาร์จลงได้มากเลย นอกเหนือจากประสิทธิภาพและสเปคกล้องแล้ว ภาพที่หลุดออกมายังเน้นย้ำถึงความทนทานของตัวเครื่อง Motorola Edge 60 ที่ได้รับรองมาตรฐาน Military Standard 810H ซึ่งบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น การตกกระแทกได้ดีกว่ามือถือทั่วไป การรับรองนี้ชี้ว่าโทรศัพท์สามารถทนต่อสภาวะที่สมบุกสมบันได้มากกว่าอุปกรณ์ทั่วไป แม้วันเปิดตัวที่แน่นอนจะยังไม่ได้รับการยืนยันจาก Motorola แต่ก็มีทีเซอร์ที่น่าสนใจแพร่ออกมาทำให้เกิดการคาดเดาเกี่ยวกับการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ทีเซอร์เหล่านี้อาจบอกใบ้ว่า Edge 60 อาจเปิดตัวพร้อมกับมือถือจอพับรุ่นใหม่ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ Razr 60 และ Razr 60 Ultra รุ่นใหม่ ในงานเปิดตัวที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ 24 เมษายนนี้ นูเบียยืนยันวันเปิดตัวมือถือเรือธงเน้นกล้องรุ่นต่อไปแล้ว หลังจากมีการเกริ่นไว้เมื่อปลายเดือนมีนาคมครับ ตอนนี้บริษัทได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า Z70S Ultra จะเปิดตัวเต็มรูปแบบในวันที่ 28 เมษายนที่จะถึงนี้ นอกเหนือจากวันเปิดตัว ภาพโปรโมทอย่างเป็นทางการ ยังทำให้เราได้เห็นหน้าตาชัดๆเป็นครั้งแรก เครื่องรุ่นนี้มีชื่อเต็มว่า nubia Z70S Ultra Photographer Edition จะมีให้เลือก 2 สี เผยให้เห็นดีไซน์เป็นเอกลักษณ์อย่างชัดเจน ชื่อ Photographer Edition ไม่ใช่แค่การตลาดนะครับ แต่สไตล์การออกแบบทั้งหมด โดยเฉพาะในรุ่นสีเทาดำ จงใจเน้นจับความรู้สึกและรูปลักษณ์ของกล้องดิจิตอลจริงๆ เพื่อดึงดูดกลุ่มที่ชื่นชอบการถ่ายภาพโดยเฉพาะกันเลยทีเดียว ระบบกล้องคือหัวใจสำคัญของ Z70S Ultra ครับ มันมีกล้องหลักที่ใช้ทางยาวโฟกัสเทียบเท่า 35 มิลลิเมตร ซึ่งช่างภาพหลายคนชอบเพราะให้มุมมองที่หลากหลาย เสริมด้วยเลนส์ถ่ายภาพมุมกว้างพิเศษที่จำเป็นในปัจจุบัน เพื่อซูมภาพไกลๆ มือถือรุ่นนี้ใส่เลนส์ telephoto แบบ Periscope เข้ามาด้วยสำหรับการถ่ายภาพซูม optical ที่ขยายมากๆ ด้านหน้าเป็นจอที่ขอบบางเกือบสนิท มีความละเอียดคมชัดระดับที่นูเบียเรียกว่า 1.5K เพื่อความชัดเจน Z70S Ultra ยังคงใช้ฟีเจอร์เด่นของ Nubia คือการฝังกล้องเซลฟี่ไว้ใต้หน้าจอโดยตรงทำให้ได้พื้นที่แสดงผลแบบเต็มตา ไม่มีรอยบากหรือรูมารบกวนสายตา เพิ่มพื้นที่หน้าจอให้ใช้ได้มากที่สุดครับ โดยสรุปครับ ปลายเมษายนนี้ตลาดมือถือร้อนแรงทั้ง CMF Moto Nubia จ่อเปิดตัวรุ่นใหม่ ขณะที่ Nothing Phone 3 รอกรกฎาคมนี้ ข้อมูลมีทั้งอย่างเป็นทางการและเป็นข่าวหลุด ช่วยติดตามใกล้ชิดกันต่อไป เทรนด์กล้องก็เด่นชัด ทั้ง 50 ล้าน เซ็นเซอร์เฉพาะทาง เลนส์ซูม ขณะที่ชิป Dimensity 7300 ก็ได้รับความนิยม การชาร์จเร็ว แบตใหญ่ และความทนทานเป็นจุดขายสำคัญที่น่าสนใจ การแข่งขันที่ดุเดือดขึ้น ผู้บริโภคมีตัวเลือกหลากหลาย ตั้งแต่รุ่นคุ้มค่าอย่าง CMF ไปถึงรุ่นเน้นกล้องสเปคสูงจาก Moto และ Nubia สร้างความเคลื่อนไหวในตลาดมือถืออย่างต่อเนื่องเลยครับ เพื่อนๆก็รออยู่ใช่ไหมครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ